เดตอาการของเจชนาธิปนะครับ มีผลอย่างไรต่อทีมบ้างนะครับ ในลีกของ FIFA Day นะครับ แล้วก็ มีผลยังไงบ้างต่อวงการฟุตบอลไทยนะครับ เขาเจ็บยาวนานขนาดไหนนะครับ แล้วก็อาการเจ็บเรื้อรังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ว่า อาการของชนาธิปตอนนี้อยู่ในขั้น เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปกันครับ ครับ นี่คือรายการ The Master Six Channel นะครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยในคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬานะครับ ในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับ เราจะอัปเดตข่าวสารหรือข่าวเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลนะครับ ว่า ความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และเดี๋ยวโค้ชเตี้ยจะมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของ เจชนาธิปนะครับ ว่ามีผลต่อทีมอย่างไรนะครับ และมีผลต่อวงการฟุตบอลอย่างไร และอาการของเขานะครับ ถือว่าสาหัสเรื้อรังหรือไม่นะครับ เดี๋ยวโค้ชเตี้ยนะครับ อัปเดตกันเลยนะครับ
ครับมาสวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับ อาการบาดเจ็บของเจชนาธิปสรงกระสินธ์หรือว่าเมซี่เจเราพูดง่ายๆนะครับ คือตอนเนี้ยผมก็ติดตามข่าวของฟุตบอลทั้งไทยและต่างประเทศ
ครับ
วันนี้เราก็มาอัปเดตเกี่ยวกับนักเตะของไทยครับที่เล่นในลีกของ
ครับ
J1 ของญี่ปุ่นหรือ เจ ลีกของญี่ปุ่น
ครับ
ตอนเนี้ยเรามาดูของติดตามของชนาธิปสรงกระสินธ์หรือเมซี่เจของเรานะฮะ
ครับ
ตอนนี้เมซี่เจนะครับถือว่าปีนี้ค่อนข้างที่ว่าซวย
ครับ
คือเจ็บมาแล้ว3ครั้ง
เจ็บมาแล้ว3ครั้ง
ใช่ครับคือ อาการบาดเจ็บของชนาธิปครับคือแมตช์ ที่คอนซัปโปโรบุก ไปเยือน FC โตเกียวคือแพ้1-0 ชนาธิปเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
30นาทีแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวออก
ครับ
ตอนนี้อาการบาดเจ็บของชนาธิป ที่ผมไปดูในตามข่าวของในญี่ปุ่นบอกว่าโค้ชญี่ปุ่นบอกว่าตอนนี้
อืม
พอชนาธิปเจ็บปุ๊บเสร็จเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลย
ครับ
ทำให้ สีสันของเกมทำให้เกมแพ้เพราะว่าชนาธิปเป็นตัวขับเคลื่อนเกม
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้
อืม
การที่ชนาธิปบาดเจ็บนะส่งผลกับเกมค่อนข้างพอสมควรกับทีมพอสมควร
ครับ
แต่ตามข่าวในของญี่ปุ่นตอนนี้ชนาธิปรอการสแกน
ครับ
แต่ คาดว่าน่าจะปิดเทอมเลยคือปิดฤดูกาลเลยของอาการบาดเจ็บของเจชนาธิป
คือไม่ได้ดูใน ฤดูกาลนี้เลย
ใช่ครับคือตอนนี้ตามข่าวคือว่าปิดเทอมแน่นอน 100%
ครับ
แต่ว่าจะปิดเทอมสั้นหรือปิดเทอมยาว
ครับ
แต่ก็ นะแต่ก็เป็นการอัปเดตของข่าวของชนาธิปที่เจ็บพอปุ๊บเสร็จตอนนี้ แต่ปีนี้ลีก J2 ของเจ ลีกของญี่ปุ่นนะ
ครับ
ไม่มีการตกชั้น
ครับ
ก็ทำหรือว่าเป็นผลดีของทีมคอนซัปโปโรไป
ครับ
ครับ แล้วก็ชนาธิปตัวเนี้ยอยู่ในข้อขั้นในการสแกนเพราะว่ามีการบาดเจ็บตรงกล้ามเนื้อ
ครับ ครับกล้ามเนื้อ
น่าจะเป็นกล้ามเนื้อน่าจะเป็นกล้ามเนื้อ
น่อง ต้นขา
ต้นขา
อืม
นะครับเพราะว่าตัวปีนี้ เป็นการเจ็บบาดเจ็บครั้งที่3ของชนาธิปละ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้คาดว่าทีมคอนซัปโปโรอาจจะปล่อยชนาธิปกลับมาประเทศไทย
ครับ
คือให้มารักษาตัวที่เมืองไทย
ใช่ครับ
แล้วก็ชนาธิปถ้าเจ็บปุ๊บเสร็จอาจจะส่งผลถึงทีมชาติด้วย
ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ย ทีมชาติเราอะทีมชาติไทยปุ๊บเสร็จการขาดหายไปของชนาธิปน่ะถือว่ามิติเกมรุกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ชนาธิปอะก็เป็นตัวเอกของทีมคอนซัปโปโรด้วย
ครับ
ครับผม
ก็ เรียกได้ว่าเหมือนลิเวอร์พูลเลยเนาะ
ประมาณนะครับเพราะว่าในลีกของญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เราก็มาอัปเดตข่าวนักเตะไทยที่อยู่ในเจลีกของญี่ปุ่น
<laughs>
ชนาธิปถือว่าเป็นถ้าเป็นในญี่ปุ่นถ้าเทียบกับบ้านเราก็ถือว่าเป็นดาราคนหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าชนาคุง
ครับ
ชนาคุงชนาธิปชนาคุงชนาคุงคือเจเขาเป็นคน friendly การที่เจบาดเจ็บปิดเทอมยาวถือว่าเป็นข่าวดังในประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ดังมากๆครับ
ในเมืองคอนซัปโปโรเลย เพราะว่าชนาธิปคือเขาเป็นคน friendly อัธยาศัยดีแล้วนะ
ครับ
แต่เนี้ยมีแต่คนให้กำลังใจว่า ให้กำลังใจในการที่เจบาดเจ็บ
ครับ
แล้วก็บอกว่าให้หายเร็วๆอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ถือว่าเป็น number one ของญี่ปุ่นเลยของเมืองคอนซัปโปโรเลย
ครับ
ชนาธิป
อือฮึ
แต่อาการอัปเดตอาการบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้เราต้องลองรอดูผล TC สแกน
ครับ
แล้วก็การกลับมารักษาตัวที่เมืองไทย
ครับ
แต่การที่เจกลับมารักษาตัวที่เมืองไทยเนี่ย ก็ต้องกักตัว14วันตาม
ครับ
มาตรการของ โควิด
ครับ
ที่ของประเทศไทยเรา
ครับ
แต่ในมุมมองผมว่าตอนนี้ชนาธิป ถือว่าเป็นตัวเอกของประเทศไทยด้วยเป็นนักเตะเป็นตัวเอกของ
อืม
ทางคอนซัปโปโรด้วย
อ่า
คุณมีว่า ชนาธิปเขา เป็นคนที่ว่า ในการเล่นคุณมีว่าเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าดีนะครับ คล้ายๆโมฮัมเหม็ดซาลาห์เลยเนาะ
ใช่ครับคือสามารถเป็นตัวแบกได้
อืม ใช่แบกของทีมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดขาดเขาไปคนนะครับก็ประเทศไทยก็ลำบาก
ใช่ครับ
ทีมในทีมชาติปีนี้ ก็ ผมคิดว่าไม่น่าจะกลับมาเร็วด้วยเพราะอาการ กล้ามเนื้อบริเวณต้นขามันบาดเจ็บนะครับต้องใช้เวลาพักฟื้น
แต่เพราะว่าจากผมก็เป็นนักกีฬามาก่อนหรือว่าสังเกตหลายๆคนคือการที่เรามีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา
ครับ
ค่อนข้าง น่าจะเป็นเขาน่าจะเรียกว่า hamstring นะถ้าผมจำได้
แฮมสตริงใช่
ใช่ปุ๊บเสร็จถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควร
ครับพอฟาร์มินโญ่ที่เจ็บ
ใช่ครับคืออย่างเช่นชนาธิปเล่นได้ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็โจโกเมสคล้ายๆกัน
ใช่ครับ ถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่หนักพอสมควร
ครับ
ครับ แล้วเราก็ต้องมาติดตามผลว่าชนาธิปจะเป็นยังไง
ครับ
คือข่าวชนาธิปเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นนักเตะไทยที่มีคนติดตามเยอะพอสมควรนะครับของชนาธิปสงกระสิน
ครับ แล้วผมคิดว่าเจ็บนานด้วยเป็นปีด้วย
ใช่ครับผม
ครับต้องพักฟื้นอีกไม่ให้อาการเก่ากลับมา
ผมคิดว่าพักก็เกือบ 4-5 เดือนละ
ครับ
อย่างต่ำมี4 เดือนอย่างต่ำมี4
ครับ
เดือน ครับของ
กว่าจะฟื้นกันอีกกายภาพบำบัดกันอีก
ใช่ครับก็กับการที่จะกลับมาเล่นโอ้โหผมถือว่าค่อนข้าง
ครับ
นานพอสมควรและอีกอย่างหนึ่งสไตล์การเล่นของที่ประเทศญี่ปุ่นใช้ในการ pressing เร็วแล้วก็การปะทะมันจะค่อนข้างหนักพอสมควร
ใช่ คิทาก้า
ใช่ครับ ของญี่ปุ่นนะครับที่ผมในสังเกตมาตอนนี้คือทางคอนซัปโปโรก็ปวดหัวเหมือนกัน
ครับ
ทีมชาติไทยก็ปวดหัวเหมือนกันที่เจมีการบาดเจ็บเพราะว่าเราต้องเตรียมไปเล่นเอเชียนคัพด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ทำไงได้นะครับคนมันสำคัญใช้งานคุ้มเลย
ใช่ครับ ก็เหมือนอย่างเช่นลิเวอร์พูลขาดฟานไดไปแล้วประมาณนั้นนะครับ
ครับ เหมือนลิเวอร์พูลขาดโมซาลาห์เนาะเหมือนกัน
โมซาลาห์ที่ติด เชื้อ Covid-19
ใช่ การแบบว่าทะลุช่อง pressing ก็หาย
ใช่ครับใช่
การลุกการทำเกมอะไรพวกนี้ก็มีปัญหานะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับมาอัปเดตข่าววันนี้เกี่ยวกับเจชลาทิพย์นะครับที่ ต้องเข้ารับการพักฟื้นในโรงพยาบาลนะครับคิดว่าน่าจะประมาณ 5-6 เดือนเลย
ครับ
นะครับเพราะว่า ต้องชัดเจนนะครับในเรื่องของการรักษานะครับไม่ให้ อาการ ปวดกล้ามเนื้อเป็นอาการเรื้อรังนะครับ ก็ ไปติดตามกันนะครับข่าวเราก็จะมีการอัปเดต ข่าวฟุตบอลนะครับในช่วงกลางสัปดาห์ทุกสัปดาห์เลยนะครับในช่อง The Master Fish ผมก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของชลาทิพย์นะครับแล้วคิดว่า อาการของชลาทิพย์นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราก็มีการอัปเดตตลอดนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับมีความเห็นอย่างไรด้วยนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและสุดท้ายนะครับกดกระดิ่งนะครับเพราะเรา จะพัฒนาช่องกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชนาธิป